สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับช่อง CONNECT อีกนะครับ วันนี้จะพาไปดู หุ้นที่เพิ่งเข้าตลาดนะครับ บริษัท ซี เอส นะครับ หรือบริษัทเจริญอุตสาหกรรมจำกัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลพื้นฐานกันก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกห้า นะครับผม พี อี อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้าเจ็ด นะครับ พี บี วี อยู่ที่ สามจุดสี่ศูนย์ เท่านะครับ Market Cap อยู่ที่ สี่พันสองร้อย ล้านนะครับผม อันนี้ จำนวนหุ้นจดทะเบียนนะครับ แปดร้อย ล้านหุ้น นะครับ ราคาปัจจุบัน ปิดวันนี้นะครับ อยู่ที่ ห้าบาทยี่สิบสตางค์นะครับ ตอนนี้ นโยบายจ่ายปันผลไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบของกำไรสุทธินะครับ ลักษณะธุรกิจ ธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลไม้และอาหารแปรรูป ได้แก่ผลไม้อบแห้ง ปลากระป๋อง และขนมเพื่อสุขภาพนะครับ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับ ห้าสิบจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ข้อมูลณวันที่ หก กันยานะครับผม สามอันดับผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ ก็จะมีบริษัท ซี เอช Family จำกัด ถือหุ้นทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสี่ ล้านหุ้นนะครับ คิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นนายประวิตร ศรีแสงงามนะครับ สามหมื่นแปดพัน สามสิบแปดล้านเจ็ดหมื่นหกพันหุ้นนะครับ คิดเป็น สี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม นายณรงค์คงคาวนา ถืออยู่ที่ ยี่สิบสี่ล้านสามแสนเก้าหมื่นหุ้นนะครับ คิดเป็น สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้เรามาดูงบการเงินกันบ้างนะครับ งบการเงิน หก เดือนแรกของปี หกห้า นะครับผม ไปดูงบกำไรขาดทุนนะครับ รายได้จาก การดำเนินการอยู่ที่ เก้าร้อยสิบ ล้านนะครับผม รายได้อื่นๆอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้าน รวมรายได้เบ็ดเสร็จอยู่ที่ เก้าร้อยสิบห้า ล้านนะครับผม อันนี้ไปดูต้นทุนกันบ้างครับ ต้นทุนรวมทั้งหมดทั้งต้นทุนคงที่และค่าใช้จ่ายในการขายบริหารนะครับ อยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบสอง ล้านนะครับ แล้วก็หัก กำไรก่อนดอกเบี้ย และก็ค่าเสื่อม และค่าตัดจำหน่ายนะครับ จะเหลือกำไรอยู่ที่ เก้าสิบสาม ล้านนะครับ คิดเป็นกำไรสุทธิของผู้ถือหุ้นนะครับ หกสิบเจ็ดจุดสามสี่ ล้านครับ กำไรต่อหุ้นอยู่ที่ สิบเอ็ด สตางค์นะครับผม อันนี้ไปดูอัตราส่วนทางการเงินกันบ้างนะครับ อัตราส่วนสภาพคล่อง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เท่านะครับ อัตราผลตอบแทนผู้ถือหุ้น สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราตอบแทนจากสินทรัพย์อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนต่อหนี้สินนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองสอง เท่าครับ อัตราส่วนหมุนเวียนทรัพย์สินอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ หก ศูนย์จุดแปดหก เท่านะครับ อัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ สิบเก้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี บิท Margin อยู่ที่ สิบจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ และเหลือกำไรสุทธิอยู่ที่ เจ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จากงบก็บริษัทก็ถือว่ามีกำไรนะครับผม อืม เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะครับ อันนี้กราฟของวันที่ สิบหก กันยา สองห้าหกห้า ล่าสุดเลยนะครับ อันนี้ผม อ่า เป็นกราฟ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผม อันนี้ผมตีแนวรับแนวต้านไว้ละ คือผมจะถนัดแนวรับแนวต้านนะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไปพิจารณาดูกันนะครับ ถ้าจะเข้ายังไงก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะหุ้นเพิ่งเข้าได้ไม่กี่วันนะครับผม อันนี้จะเห็นได้ว่าหุ้นขึ้นมาตั้งแต่เปิด ไอ พี โอ มาครับ ก็จะขึ้นมาตลอดเลยนะครับ อาจจะสะบัดลงบ้าง แล้วก็ยกโลทำไฮใหม่เรื่อยๆ จนถึงไฮที่ ห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ แนวต้านตัวเนี้ย คือยังไม่สามารถผ่านไปได้นะครับผม แล้วก็เริ่มขายลงมา ขายลงมา แล้วก็มีแท่งเขียวรับอยู่ตรงนี้ครับ แต่ก็ยังไม่ขึ้นไปนะครับ ก็ยังเทขายลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตรงเนี้ย โดยปิดล่าสุดอยู่ที่ ห้าจุดสองศูนย์ บาทนะครับผม อ๋อ ซะงั้น ไปเลย ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าใหม่แล้วกันครับ อืม อ๋อ เข้าตัวนี้เนาะ คือขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ผมอาจจะแบบมือใหม่อยู่นะ ใช้โปรแกรมตัวเนี้ย ปกติใช้สตรีมมิ่ง มาดูกันใหม่นะครับเพื่อนๆ อันนี้ถ้าใครยังตีไม่เป็นฝึกตีตามได้เลยนะครับผม อันนี้หลักๆผมจะใช้ อ่า เส้นเนี้ยครับ Horizon Line นะครับ แนวนอนนะครับ ตี อันนี้ก็คือแนวรับนะครับผม ตัวเนี้ย ถ้ามันขึ้นสูงสุดเราก็จะตีไว้ข้างบนเลยนะครับ ตรงเนี้ย ก็จะเป็นแนวต้าน อืม ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทำแผนไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เผื่อใครจะไปใช้ก็โปรดพิจารณาดูอีกทีนะครับ อืม ของผมจะเน้นง่ายๆนะครับ เพื่อนๆ เน้นง่ายทำได้ แล้วผมก็จะวัดแบบช่วงราคาอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยว เนี่ยครับ อืม ผมจะเน้นแนวรับแนวต้านอย่างเดียวเลยนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆถนัดแนวไหนก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับผม รูปแบบช่วงราคา อืม นี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือแผนการนะครับ ถ้าสมมุติผมซื้อผมก็จะซื้อประมาณนี้ครับ เพื่อนๆ ประมาณเนี่ยครับ แนวรับ อยู่ที่ สี่จุดเก้าศูนย์ บาทนะครับ ผมจะรับช่วงนี้นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าผมถือแล้วมันหลุดตรงเนี้ย ประมาณโซน สี่จุดห้าศูนย์จุดห้าห้า เนี่ยครับ ถ้ามันหลุดตรงเนี้ย เราจะเสียประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ อ่า ประมาณเนี้ยครับ เราก็ต้องยอมคัดนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันอาจจะลงมาถึงแท่งนี้เลย นี่ นี่ เนี่ยครับ แต่ถ้าได้เราก็จะได้ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามันไปชนแนวต้านเดิมนะครับ ที่มันเคยทำไว้ อันเนี้ยแล้วแต่คนนะครับ ถ้าใครแบบถนัดเบรกเอาท์ก็ลองดูครับ อาจจะรอให้มันเบรกแล้วค่อยซื้อก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นแผนคร่าวๆที่ มาลองทำแผนให้เพื่อนๆทราบกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากคอมเมนต์หรือติชมหรือเสริมอะไรก็บอกได้เลยนะครับ หรือจะขอหุ้นให้ผมแบบทำการบ้านให้ว่ายังไงอะไร ติชมได้เลยนะครับ เพราะผมก็มือใหม่เหมือนกันครับผม วันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับ CONNECT เพื่อนคู่คิดนักลงทุน สวัสดีครับ